ผู้รู้ตัวจริงเผยอาชีพล่าสุดของจูนภรรยาหนุ่มกะลาไม่ได้ทำในธนาคาร รู้ความจริงรวยกว่าเก่า ประเด็นเรื่องราวครอบครัวของหนุ่มกะลากับจูนเพ็ญชุลียังคงเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจ และรอดูตอนจบว่าเรื่องนี้จะจบยังไงกันแน่ เพราะมีการเรียกฟ้องบุคคลที่สามถึงสิบล้านบาท และสิ่งหนึ่งที่มีคนมักเข้าใจผิดเวลาที่จูนเพ็ญชุลีไปออกรายการต่างๆ นั่นก็คือ คิดว่าจูนเป็นแม่บ้าน หนุ่มกะลาเป็นคนหาเลี้ยงชีพเพียงคนเดียว แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้น โดยก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่าอาชีพของจูนความจริงแล้วจูนเป็น เอช อาร์ ระดับสูงของธนาคารแห่งหนึ่ง ไม่ใช่แม่บ้านธรรมดาที่ให้สามีหาเลี้ยงชีพ ที่ผ่านมาจูนทำงานตลอด และเธอยังเคยบอกว่าถ้าวันใดหนุ่มกะลาไม่มีงานร้องเพลง เธอจะเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเอง ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่เธอดูจัดการปัญหาชีวิตได้อย่างชาญฉลาด และล่าสุดผู้รู้ตัวจริงก็ได้ออกมาเผยอาชีพล่าสุดของจูนเพ็ญชุลี ตอนนี้เธอไม่ได้ทำตำแหน่งสูงในธนาคาร รู้ความจริงรวยกว่าเก่า เพราะเธอเป็นถึง เอช อาร์ ระดับสูงในเครือ ซี พี โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ว่า แม่จูนเป็น เอช อาร์ ในเครือ ซี พี การงานดี เงินเดือนดี วุฒิภาวะดี ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมาย โดยบอกว่า เอช อาร์ ระดับสูงด้วยนะ ว้าวว้าวกับเงินเดือน รู้สึกเสียดายแทนคุณหนุ่ม มีเพชรน้ำงามอยู่ดีๆไม่ชอบ ไปคว้าอะไรมาก็ไม่รู้ ให้กำลังใจคุณจูนนะคะ เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ